บริเวณโคนถุงนะครับ ก็เอาถุงมาเอาถุงมาตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็โกยโกยดินโอบ บนโคนถุงนะครับ หรือว่าจะโกยดินทับขึ้นมาจนถึงนี่เลยก็ได้นะครับ จนถึงปากถุงเนี่ย นะครับ แล้วถุงสมัยนี้ถุงอันเนี้ย มันจะเปื่อยเร็วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารากผักหวานเขาจะหากินไม่ได้ สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง KaLaLand ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ต้องรู้ก่อน ปลูกกิ่งตอนผักหวานป่านะครับ ต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่รู้เพื่อนๆเอากิ่งตอนไปปลูก ตายเกือบทุกรายนะครับ ต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูครับ ที่ต้องรู้นะครับเพื่อนๆหนึ่งเลย เราได้กิ่งตอนมาได้กิ่งตอนมาใหม่ๆยังไม่ได้ชำนะครับเพิ่งตัดมาเลยหรือว่าเราไปซื้อมาที่เขายังไม่ได้ชำลงถุง เราก็มากรีดกรีดกรีด เอาตรงตุ้มตอนเนี่ยกรีดกรีดกรีดนะครับกรีดออก แล้วเราจะเอาลงหลุมถ้าเอาดินถมเลย อาจจะรอดก็ได้หรืออาจจะตายก็ได้นะครับแต่ที่ต้องรู้คือ เพื่อนๆต้องไปหาดินเหนียวนะครับดินเหนียวหรือดินจอมปลวกหรือว่าเห็นจอมปลวกตรงไหนเป็นจอมปลวกเนี่ย ไป เอาดินเข้ามาไปขุดออกมา ขุดออกมาสัก เอ่อประมาณสักถังเล็กๆหนึ่งนะครับแล้วมาละลายน้ำถ้าหาจอมปลวกไม่ได้ก็เอาดินเหนียวนะครับ ละลายน้ำให้เป็นโคลนเลย แล้วก็เอากิ่งตอนที่เราจะปลูกเนี่ยลงไปในหลุมแล้วเอาโคลนที่เราละลายน้ำเอาไว้เนี่ยเททับนะครับ เททับ เสร็จแล้วค่อยเอาดินไปกบทับดินเหนียวที่เราละลายเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ดินเหนียวหรือดินจอมปลวกที่เราละลายน้ำให้เป็นโคลนเนี่ย เขาจะไปเคลือบ ตุ้มตอนนะครับให้อากาศให้รากโดนอากาศน้อยที่สุด นะครับ แล้วพอไปอยู่ในดินน่ะ รากเขาจะโดนอากาศน้อยเพราะว่าเอ่อดินเหนียวหรือดินที่เราละลายเป็นโคลนเนี่ย มันโดนอากาศน้อยมันรากมันก็จะค่อยๆทำงาน นะครับรากต้นผักหวานป่ามันไม่เหมือนรากต้นไม้อื่น นะครับอันนี้คือที่ต้องรู้อย่างแรกนะครับอย่างที่สองนะครับที่ต้องรู้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆไปซื้อกิ่งตอนมาที่เขาชำใส่ถุงแบบนี้แล้วนะครับใส่ถุงดำอย่างเงี้ย พอได้มาปั๊บ ให้เพื่อนๆใช้มีดกรีดก้นถุง หรือใช้ไม้เจาะให้ถุงไปรู นะครับ แล้วเพื่อนๆจะปลูกตรงไหนเพื่อนๆเอาลงไปวางไว้ตรงทั้งถุงเลยนะครับเอาไปวางไว้บริเวณนั้น ข้างต้นไม้ใดต้นไม้หนึ่งก็ได้นะครับหรือถ้าไม่มีต้นไม้ไหนเลย เพื่อนๆก็จะต้องหาสแลนหรือหญ้าฟางทำร่มให้เขาหน่อย แล้วเสร็จแล้วพอถุงไปวางเสร็จปั๊บ โกยดินโอบข้างถุงโอบจนจนถึงปากถุงเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องขุดหลุมนะครับ โกยดินข้างๆไปโอบแล้วรดน้ำเมื่อดินแห้ง อันนี้คืออย่างที่สองนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้ ถ้าไปแกะถุงออกแล้วขุดหลุมฝังตายครับ และสิ่งที่ต้องรู้ต่อไปก็คือ พอเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นกิ่งก้าน เอ่อ ยอดใหม่เขาแตกออกมาเต็มเลย เต็มเป็นสิบยี่สิบ เราจะดีใจมาก แล้วเราจะ เราจะเห็น แล้วเราจะเสียดาย แล้วเราจะไม่อยากเด็ดยอดที่แตกออกมาใหม่ คนส่วนใหญ่เห็นแล้วจะ เอ้ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน จะไปเด็ดเลยเนี่ยเสียดาย อย่านะครับ ต้องเด็ดให้ ให้กิ่งตอนนั้นน่ะเหลืออยู่แค่สองหรือสามยอด นอกนั้นเด็ดทิ้งให้หมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทำแบบนี้ ตายครับ ตายเพราะอะไรรู้ไหมครับ ตายเพราะ เอ่อ กิ่งยอดที่เขาแตกออกมาใหม่ ออกมาเยอะเกินไป แล้วรากหาอาหารส่งไม่ทัน พอรากหาอาหารส่งไม่ทัน ไอ้ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่เยอะๆเนี่ย เขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงในกิ่งในต้นนะครับ ดูด คือเขาจะส่งน้ำเลี้ยงที่ ที่กิ่งเนี่ย เอาไปเลี้ยงยอดนู่นยอดนี่ เอาไปเลี้ยงทุกยอดทุกยอดทุกยอด ยอดมันเยอะเกินไป แล้วรากหาให้กินไม่ทัน พอกิ่งแห้ง กิ่งหมดน้ำเลี้ยง มันก็เลยตาย อันนี้คือสาเหตุที่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นเด็ดยอดให้เหลือสองถึงสามยอด ต่อหนึ่งกิ่งปลูกก็พอ และเรื่องข้อที่สี่ก็คือบริเวณที่เราปลูกกิ่งตอนผักหวานป่าเนี่ย มันอาจจะมีต้นไม้ต้นหญ้าต้นอะไรไปขึ้น อาจจะขึ้นในถุงบ้างขึ้นรอบๆถุงบริเวณถุงเนี่ย ห้ามถอนเด็ดขาดนะครับ ตัดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าหญ้ามันขึ้นรกรุงรังอะไรตัดได้แต่ห้ามถอน และห้ามนำจอบเสียมไปถาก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 รอบบริเวณที่เราปลูก เพราะว่ารากผักหวานป่าเขาจะหากินบนผิวดิน รากจะลงไม่ลึกนะครับ จะลงลึกเฉพาะรากแก้ว แต่รากแขนงรากฝอยที่เขาเกิดมาใหม่เขาจะหาอยู่ตามพื้นดิน บนพื้นบนผิวดินนะครับ ไม่ลงลึก ถ้าเราเอาจอบเสียมไปถาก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 หญ้าบริเวณรอบๆต้นทำความสะอาด ตายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารากเขาจะขาด พอรากขาดตอนรากกำลังสร้างรากใหม่ๆเนี่ย เขาจะไม่สามารถเลี้ยงต้นต่อไปได้นะครับ เพราะว่ารากเขากำลังเริ่มออกกำลังเริ่มแผ่นะครับ แล้วการที่ไปถอนหญ้าถอนอะไรตรงบริเวณรากเขาเนี่ย บางทีรากผักหวานป่านะครับ รากเขาเนี่ยจะไปกอดกับรากต้นหญ้าหรือต้นไม้ เขาเขาจะเข้าไปแทงเข้าไปในรากเลยนะครับ ไปหาเพื่อไป เอ่อไปดูดกินสารอาหารอะไรสักอย่างหนึ่ง รากกับรากเขาจะไปอยู่ด้วยกันไปติดกันอย่างเงี้ย ทีนี้พอเราไปถอนต้นไม้ที่เราต้องการเอาทิ้งออก รากผักหวานมันก็จะติดขึ้นมาขาดขึ้นมาด้วยนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับ ถ้าจะทำความสะอาดก็คือใช้เคียวเกี่ยวหรือใช้เครื่องตัดหญ้าตัด ห้ามถอนหรือห้ามใช้จอบเสียมบริเวณใกล้โคนต้นนะครับ ข้อต่อมานะครับ บริเวณที่เราปลูกเนี่ยถ้าเราไม่มีร่มไม้ให้เขานะครับ เราก็เอ่อหาเสามาปักทำกลางสแลนหรือว่าหาหญ้าหาฟางทำหลังคาให้เขาหน่อยพรางแสงอย่าให้เขาโดนแสงเยอะจนเกินไปนะครับ ถ้าเราปลูกตอนช่วงที่แดดจะจ้าหรือแดดจัดเนี่ย แสงแดดมันจะลงไปกระทบกิ่งตอนโดยตรง อันนั้นก็จะทำให้กิ่งแห้งแล้วก็ตายได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับรดน้ำเมื่อดินแห้ง ไม่ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับ ดูก่อนว่าดินแห้งไหม เพราะว่าดินบ้านเพื่อนๆกับดินทางบ้านผมมันอาจจะไม่เหมือนกัน ถ้าผมบอกว่าให้รดทุกวัน ถ้าดินตรงนั้นมันชุ่มน้ำก็ตายเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับ สังเกตดูถ้าเห็นว่าดินแห้งเราก็รดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่ต้องรู้ ก่อนปลูกกิ่งตอนผักหวานป่า แล้วผมจะพาไปดูกิ่งตอนที่ผม ได้ปลูกเอาไว้แล้ว แล้วประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกัน คะน้าที่เห็นนี่ก็จะเห็นเอ่อมีต้นมะเขือนะครับ มีต้นพริก มีต้นมะละกอก็ ปลูกเอาไว้บนคะนานะครับ เพื่อไม่ให้คะนามันว่างเปล่านะครับ เราก็จะได้เก็บผลประโยชน์ได้เก็บผลผลิต ดีกว่าปล่อยคะนาทิ้งว่างเปล่านะครับ ต้นผักหวานถ้ามันงอกเองโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าต้นมันโตแล้วถ้าเราเอ่อบังเอิญไปถากถางหญ้าใต้ใต้บริเวณโคนต้นถ้าไปโดนรากเขาขาดเขาก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่า อายุเขาเยอะแล้วรากเขาเยอะแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ อยู่ข้างกระท่อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดู เพราะว่ามันมีการขุดการถากอะไรแล้วพอรากขาดมันก็จะเป็นผลดีนะครับ มันจะมีต้นใหม่งอกขึ้นมาตรงรากขาดเลยนี่เนี่ยต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย ที่ถากหญ้าแล้วรากขาดนะครับ มันก็จะเป็นงอกต้นใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ต้นนี้นะครับ นี่อันนี้คือต้นใหญ่อายุเขาหลายปีแล้ว นะครับ รากขาดมันก็เลยไม่ตายไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เขาใช้เมล็ดปลูกนะครับ มันไม่ใช่กิ่งตอน ถ้ากิ่งตอนนี่ถ้ารากขาดเนี่ยอันตรายมากนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่นี่แหละครับ ที่ว่าผมมาตอนกิ่งเอาไปปลูกนะครับ และต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ย ต้นเนี่ยต้นเล็กๆนี่ผมก็ ตอนนะครับ นี่นะครับถ้า ถ้าเพื่อนๆจะจะตอนนะครับ เพื่อนๆใช้กิ่งให้กิ่งมันเป็นสีนี่นะครับ ถ้าสีเขียวๆอยู่ตอนมันอาจจะไม่ออกรากนะครับ เพราะมันจะอ่อนเกินไปเนี่ย สีแบบนี้ใช้ได้เลยนะครับ ตรงบริเวณรอยตัดนี่ก็ก็คือรอยที่ว่าผมตอนไปออกไปนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยยังกิ่งยังอ่อนอยู่นะครับ ต้นนี้ก็คือผักหวานป่า เอ่อกิ่งตอนนะครับ ที่ผมได้ปลูกเอาไว้ปีกว่าแล้ว นี่วิธีปลูกนะครับ บริเวณ บริเวณรอบๆเนี่ยไม่ต้องมาถางหญ้านะครับ ถ้าจะตัดก็ตัด ตัดให้แค่ ไม่รกมากนะครับ ก็ปล่อย ให้เออเขาขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็เราก็ปล่อยไปก่อนนะครับ แล้วบริเวณโคนถุงนะครับ ก็ เอาถุงมาเอาถุงมาตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ โกยโกยดิน อบ โคนโคนถุงนะครับ หรือว่าจะโกยดินทับขึ้นมาจนถึงนี่เลยก็ได้นะครับ จนถึงปากถุงเนี่ย นะครับ แล้วถุงสมัยนี้ถุงอันเนี้ย มันจะเปื่อยเร็วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ารากผักหวานเขาจะหากินไม่ได้ นะครับ นี่ อันนี้ปอฟางที่ผมมัด กันลม กันลมพัดโยกนะครับ นี่โคนเขาก็เริ่ม แตกเริ่มโตแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ย เออ ถ้ากลัวรากเขาออกก้นถุงไม่ได้แล้วก็กรีดกรีดให้ถุงขาดตรงก้นถุงนะครับ แล้วก็ โกยดินขึ้นไป เอ่อรอบๆโคนถุงนะครับ โกยยิ่งมากยิ่งดีนะครับ นี่ก็คือวิธีการปลูก แบบเนี้ยนะครับ ยังไงก็รอดนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ยังมีถุง อยู่ อันนี้ก็คือบริเวณโคนถุงนะครับ ที่โกยดินถมเอาไว้ <coughs> แล้วก็ เออจะมีต้นไม้พี่เลี้ยงอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ก็จะมี เอ่อต้นไอเนี่ย จามจุรีก้ามปูช้ำฉา นะครับ ใกล้ๆนี้ก็จะมีมะม่วงขึ้นมา คือผมก็ต้นอะไรมันขึ้นมาก็ปล่อยให้มันขึ้นไปเลย นะครับ ให้มันอยู่เหมือนธรรมชาติที่เขาเกิดมาตามธรรมชาตินะครับ มันจะมี ต้นอะไรขึ้นมาอยู่ด้วยกันบ้างก็ปล่อยเข้าไป เลือกที่เลือกที่เราจะวางนะครับ เนี่ย แล้วใบไม้ใบอะไรที่ว่ามันร่วงร่วงลงมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นปุ๋ยให้เข้าไปในตัว นี่นะครับ วิธีการปลูกกิ่งตอนให้รอดนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งอีก กิ่งหนึ่งที่ผมได้ปลูกทดลองเอาไว้กิ่งนี้ อันนี้เอาตัดลงมาจากต้นแล้วก็เอาลงขุดหลุมลงหลุมเลยนะครับ ตรงนี้รกมาก รกมาก อันนี้สองปีกว่า นะครับ ผมก็ จะทำร่มให้เขาบ้าง กันแดดนะครับ เนี่ยจะมีสแลน มุงอยู่ตอน แต่ตอนนี้ไม่ต้องมุงแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า เนี่ยกิ่งนี้ก็สองปีแล้ว เห็นไหมครับ บริเวณ โคนต้นผมไม่ได้มาทำอะไรเลยปล่อยเลยนะครับ แต่ถ้ามันแห้งๆแล้งๆเราก็มารดน้ำหน่อยนะครับ นี่นะครับ เวลาปลูกก็ปลูกเอียงๆนะครับ อย่าไปปลูกตรง เนี่ยโคนต้นเราอย่าไปทำอะไรเด็ดขาดนะครับ ปล่อยเขาไปเลย นะครับ เดี๋ยวพอเขา พอมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะมาตัดหญ้าบริเวณแถวๆเนี่ยนะครับ ให้โล่งหน่อย อันนี้มันรกเกินไป เนี่ย เขาก็แตก ใบใหม่ แตกกิ่ง แตกก้าน นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สองปีกว่าแล้วนะครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมทดลองเอาไว้ กิ่งนี้ตัดมาแล้วปลูกเลยนะครับ ไม่ได้ชำลงถุงนะครับ ฝังลงดินเลย แล้วเวลา เวลาเราเอากิ่งตอนมาลงดินเลยเนี่ย เราจะต้องเอ่อเอา ดินเหนียวนะครับ ละลายน้ำให้เป็นน้ำเลย เททับโคนเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเอาดินธรรมดาทับโคนเขาเนี่ย ในดินมันจะมีเป็นโพรงอากาศนะครับ รากเขาจะโดนอากาศมากจนเกินไป อาจจะทำให้กิ่งตายได้ นะครับ ได้ดินจอมปลวกยิ่งดีนะครับ มาละลายน้ำให้เป็นโคลนเลย แล้วเททับ เททับตุ้มตอน เสร็จแล้วค่อยเอาดินกบ ทับอีกทีหนึ่งนะครับ ใต้ก้นหลุมก็จะใส่หินใส่ทรายใส่อะไรไปด้วยก็ได้ เขาจะได้มีความเย็น นะครับ พี่เลี้ยงก็เหมือนเดิมต้นนี้ก็คือต้นกามปูจามจุรี เริ่มโตแล้วผมยังไม่ได้มาตัดกิ่งทิ้งเลย นะครับ เริ่มต้นโตขึ้นมาก เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ นี่อันนี้ก็รกรุงรังเหมือนกันนะครับ ก็จะมีต้นชะอมไร้หนามอยู่ข้างๆ เป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่นี่นะครับชะอมไร้หนาม ไม่มีหนามเลย ผมก็ปลูกเป็นพี่เลี้ยงนี่คือต้นผักหวานป่านะครับ อยู่ใต้ร่ม เอ่อต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กใหญ่มาก แล้วมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งตอนที่ชำ ลงถุงนะครับ แต่อันนี้ผม ผม ผมจนถึงปากถุงเลย เห็นไหมครับเนี่ยมีจะมีปากถุงอยู่ แต่ว่าไม่ได้ฉีกถุงออกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เราเราจะโกยดินมาจนถึงปากถุงแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาถุงออกนะครับ ใต้โคนถุงก็กรีดกรีดให้ถุงมันขาดสักหน่อยหนึ่ง นี่นี่คือโคนต้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ เอ่อก้ามปูอยู่ข้างๆ ก็ปล่อยเข้าไป นี่ดูใบนะครับ ใบต้นนี้สมบูรณ์แข็งแรง ใบใหญ่หนา นะครับ ข้างๆนี้ก็จะมีต้นฟ้าทลายโจรมางอกขึ้นมางอกด้วยก็ ปล่อยเข้าไปให้เขาอยู่ไปตามธรรมชาติ เนี่ยนะครับ ปลูกผักหวานป่า อย่าไปขยันมากนะครับ ปลูก คือทำให้เหมือนคนขี้เกียจ อย่าไปถางหญ้า อย่าไปทำให้มันเตียนนะครับ ถ้าเราขยันมากเราไปถากไปถางหญ้า เพราะว่าผักหวานนี่รากเขาอยู่ พื้นผิวพื้นดินนะครับ ไม่ไม่ใช่ลงลึกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็อาจจะใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดตัดให้ ไม่ให้มันรกขนาดนี้นะครับอันนี้ผมไม่มีเวลามาตัด หญ้าเลยขึ้นท่วมเลยนะครับ แต่เขาก็งอกงามดีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เราทำไงก็ได้ให้รอดก่อน นะครับ แล้วไอ้พวกกิ่งก้านสาขาพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยตัดออกทีหลัง อันนี้ก็ถือว่าเป็น ร่มเงาอย่างดีเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้พาเพื่อนๆไปดูมาแล้วนะครับ ไปดูกิ่งตอนผักหวานป่าที่ผมได้ปลูกแล้วก็ เออเออ ไม่ตายนะครับ โดยวิธีการที่ทำแบบที่ผมบอกเนี่ย ไม่ตายก็ตอนนี้ก็อายุก็น่าจะประมาณสักสองปีได้นะครับ เขาก็รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่มันจะรอดเนี่ย ผมก็ลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ ลอง เอ่อเห็นยอดเยอะๆแล้วผม แกะถุงออกแล้วก็ไปปลูก นะครับ ตายห่าหมดนะครับ ไม่เหลือเลยคลิปเก่าๆที่ผมลงไปแล้วก็มีนะครับ ตอนนั้นผม เอ่อยังไม่ได้ศึกษา ให้ถ่องแท้นะครับ ก็ลองผิดลองถูก จนมา ไปผมก็เข้าไปศึกษาช่องนู้นช่องนี้ เจอช่องนู้นช่องนี้ แล้วเราก็ต้องลองทำตามเขาดูนะครับ ว่า ทำแบบเนี้ยมันมันเป็นยังไงมันรอดไม่รอด ผมก็เข้าไปดูช่องนู้นช่องนี้ก็เราก็ลองมาทำตามดู อันนี้วิธีนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้คนที่เรารู้จักนะครับ ที่จะเออชอบทำการเกษตรแบบเนี้ยนะครับ แชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KaLaLand ด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีครับ เห็นข่าวลงนะครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ่อประชาชน ขายเอ่อรูปปั้นรูปเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ราคาเป็นล้านสองล้าน เอ่อส่วนใหญ่ก็จะโดนหลอกโดนต้มกันนะครับ อันนี้ก็คนส่วนใหญ่เนี่ยที่โดนที่โดนหลอกนะครับ ก็คือ เอ่อคนส่วนใหญ่จะไม่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้นะครับ พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าเชื่อเพราะว่าคนคนนั้น เป็นครูบาอาจารย์เป็นเพื่อนสนิท เป็นพ่อแม่พี่น้อง แต่จง พิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่เอาคำนี้มาใช้กัน แล้วก็ทั้งเรื่องพระเรื่องวัดอะไรนี่ก็เริ่มโผล่มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วเริ่มเริ่มเข้าข่าวไปจะไปเรื่องพระอีกแล้วนะครับ ก็ ถ้าเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ทุกคน จะไม่บ้าบุญนะครับ เวลาทำบุญคนส่วนใหญ่จะบ้าบุญคิดว่า เสียเงินมากแล้วจะได้บุญมาก พระพุทธเจ้าสอนให้ มีทานมีศีลภาวนา นะครับ ทาน ได้บุญน้อยก็ถือศีล ถือศีลได้บุญน้อยกว่าภาวนาภาวนาก็คือเวลาเรานั่งว่างๆก็ท่องในใจว่า พุทโธพุทโธ เอ่อสัมมาอรหังอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าภาวนาหรือจะสวดอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ในเวลาว่างๆอันเนี้ยมันได้บุญมากกว่า คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยทำแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่เชื่อมากเลยจะเชื่อเพราะว่าจะนู่นได้ไปไหว้พระ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัดแล้วจะมีโชคจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีคนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้มากกว่านะครับ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะครับ